สุดยอดเลย หรอยแรง
วันนี้พี่ณภัทรอยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 ซึ่งอยู่ภายใต้การนำโดยพันเอกทวีรัตน์เบญจาธิกุลผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 อยู่ที่ตันหยงมะอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสมาชมสวน เศรษฐกิจพอเพียงนะคะของท่านผู้การที่ให้กำลังพลนะคะทุกๆนายนะคะใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์นะคะวันนี้นำมาดูกระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะลดความดันลดความอ้วนนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือที่พี่ณภัทรจำได้ก็คือ ลดความชรานะคะ ได้เก็บกระเจี๊ยบนะคะพอประมาณที่จะนำไปต้มนะคะเป็นน้ำกระเจี๊ยบกันแล้วนะคะก็เห็นไหมคะว่าสดๆใหม่ๆนะคะสดจากต้นนะคะสด เมื่อสักครู่ไปเก็บมาก็ ไปเก็บกระเจี๊ยบมาก็มาทำความสะอาดนะคะล้างทำความสะอาดนะคะมาที่โรงครัวนะคะของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 นะคะพอแล้วแล้วก็ใส่ในตะกร้านะคะใส่ในตะกร้า จะได้นำไปต้มนะคะ ให้กับ กำลังพล ภายในหน่วยนะคะได้รับประทานนะคะมีเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นการแกะนะคะการแกะ ดอกกระเจี๊ยบนะคะก็เป็นดอกแล้วก็เอาเม็ดข้างในนะคะออกมานะคะเราจะต้มเป็น ดอกกระเจี๊ยบเป็นกลีบๆอย่างนี้นะคะต้มนะคะต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะพอเหมาะพอควรนะคะชิมรสชาติให้ มันกลมกล่อมนะคะอร่อยอร่อยนะคะเดี๋ยวสักครู่เราก็จะได้ ต้ม นี่ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวใส่ ดอกกระเจี๊ยบไปนะคะใส่ใบกระเจี๊ยบไปนะคะผู้ชำนาญการนะคะก็ทาเอง เดี๋ยวรอเวลาการต้มประมาณ15 นาทีนะคะจากทุกพยักหน้าว่า15 นาทีนะคะ15 นาทีก็ใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลใส่เกลือเล็กน้อยนะคะแล้วก็ หลังจาก15 นาทีก็เอากากเนี่ยกากมันออกนะคะกากมันออกสักหน่อยนะคะแล้วค่อยใส่น้ำตาลนะคะนี่ค่ะ มีเกลือนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะใส่ไปนะคะที่น้ำกระเจี๊ยบนะคะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะใส่น้ำตาลลงไปนะคะค่ะพอประมาณแล้วแต่ความชอบนะคะความชอบใครอยากจะหวานก็ใส่เยอะนะคะใครจะชอบรสชาติที่ว่ากลมกล่อมนะคะประมาณไม่ชอบหวานเยอะนะคะก็ประมาณสัก
2 กิโล
2 กิโลนะคะ2 กิโลต่อน้ำประมาณ5 ลิตรนะคะ เห็นไหมคะสี หลังจากเก็บผลผลิตมานะคะทำน้ำกระเจี๊ยบนะคะได้อย่างเท่าที่เห็นนะคะ น้ำกระเจี๊ยบนะคะมีประโยชน์นะคะล้ำค่าเยอะแยะมากมายนะคะอย่างลดความอ้วนนะคะลดความดันลดอาการไอนะคะแล้วก็ ป้องกันโรคนิ่วป้องกันโรคโลหิตจางแล้วก็ลดความชรานะคะ
ชื่นใจอ่ะ ลอยอย่างงู สุดยอดเลยร้อยเรง